สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC นะครับ สวัสดีกับทางช่องนี้ก็คือช่องตามหาเลขเด็ดนะครับ ช่องตามหาเลขเด็ดนะครับ ก็จะเป็นช่องที่รวบรวมนะครับ สูตรคำนวณต่างๆนะครับ วิธีการคำนวณต่างๆ รวมทั้งสถิตินะครับ ซึ่งสูตรเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นสูตรเก่า นะครับ ที่เข้าจริงหรือสูตรใหม่ที่คิดขึ้นมาใหม่ หรือปรับปรุงจากสูตรเดิม รวมทั้งที่สูตรที่ไปเจอมา จะนำมาคำนวณ จะนำมาประกบให้ดูกัน นะครับ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดในเนื้อหาสาระสำคัญของคลิปนะครับ ผมก็อยากจะขออวยพรให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับ สมาชิก กับทางช่องเรา โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ ท่านใดนะครับที่ประสงค์อยากจะเป็นกำลังใจนะครับ ก็มีได้หลายช่องทางนะครับ เช่น เป็นสมาชิกกับทางช่องเรา หรือ ระหว่างที่รับชมรับฟังคลิปก็สามารถส่ง Super Chat Super Sticker นะครับ ตรงช่องแชทสด และ อีกหนึ่ง วิธีก็คือนะครับ Super Thanks นะครับ ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ จะมี คำว่าขอบคุณนะครับ เป็นรูปหัวใจนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเช่นกัน นะครับ ใครทำไม่เป็น ใครทำไม่ได้ ไม่ต้องทำ นะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อนนะครับ ไม่อยากให้ทุกคนลำบาก นะครับทำได้ถึงทำนะครับทำเป็นก็ถึงทำ นะครับ ในที่สำคัญเลยนะครับคำเตือนนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อเป็นการฝึกสมองทางคณิตศาสตร์ นะครับ หรืออาจจะใช้ประกอบเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภท นะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ นะครับ ไม่การันตีนะครับ ไม่ฟันธงนะครับ อยู่ที่มุมมองของแต่ละบุคคลแต่ละท่านจะเลือกนำไปคำนวณเลือกนำไปประกบคู่กันเอง นะครับ กับสูตรของตัวเองนะ แต่นะครับ ใกล้ออกเนี่ยนะครับ พอใกล้ถึงวันที่ออกผลเนี่ย ผมก็จะนำสูตรที่คำนวณได้ของแต่ละงวดละงวด นำมาประกบกัน นะครับ ซึ่ง ก็มีสูตรที่เข้าบ้าง สูตรที่หลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นหลัก10ล่าง ใช่ไหมครับ หลัก10ล่าง ผมใช้ด้วยกัน2สูตร สูตรใหม่ทั้งสิ้น นะครับงวดที่แล้ว นะครับ ไม่ชนกันเห็นไหม ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับก่อนที่จะนำมาคำนวณเนี่ยว่าจะไม่ชนกัน นะครับเพราะว่าผมถือด้วยใจบริสุทธิ์ที่ว่า ผมไม่ได้คำนวณมาก่อนแล้วค่อยมาทำให้ดู นะครับผมคำนวณถึงงวดที่เขาออกปุ๊บพอเขาเข้าผมจะทำต่อเลย ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับผลที่ออก 0 8 หลัก10ก็คือเลข0สูตรนี้เข้าครับผมบอกเสมอใช่ไหมครับว่าต้องมีสูตรในสูตรหนึ่งที่หลุด นะครับฉะนั้นผมจะไม่นำสูตรนี้ไปปรับปรุงนะครับ เพราะผมได้สูตรใหม่แล้ว ผมก็จะเหลืออยู่1สูตรก็คือสูตรนี้ แล้วก็สูตรใหม่อีก1สูตร จะนำมาคำนวณงวดนี้และณตอนนี้ที่ผมพูดอยู่นี่นะครับ ผมยังไม่รู้ว่า วันงวดที่จะถึงเนี่ย สูตรนี้จะได้ตัวไหนและ สูตรที่เข้ามาใหม่จะได้ตัวไหน ก่อนอื่นผมจะทำสูตรใหม่เลยสูตรใหม่ผมก็จะเริ่มทำตั้งแต่ตรงนี้ นี่ฮะ ไล่มาอย่างนี้ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก50เรามาดูสูตรใหม่กันนะ <coughs> สูตรที่1นี่ ผมจะเขียนไว้อย่างนี้เลย นะครับและนี่คือสูตรที่2สูตรที่2ผมก็จะมารันให้เหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วง เนี่ยรันตั้งแต่งวดที่ออก50เหมือนกัน เรามาดูสูตรที่1ก่อนว่าคำนวณกันยังไง <coughs> งวดที่ออก50ต้องใช้ผลของงวดก่อนก็คือ16กันยางวดที่ออก50นี่คือ1ตุลา นะครับใช้หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่1นะครับงวดนั้นก็คือ9นะครับบวกครับ หลักหน่วยล่างครับคือเลข5ครับ บวก9คงที่ครับ เป็นเท่าไหร่เป็น14เอาเฉพาะหลักหน่วยบวกได้เท่าไหร่ ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับ4บวก9เป็น3เท่ากับครับ3นะครับบวก2คงที่ครับ3บวก2เป็น5ครับ งวดแรกครับ3 5งวดต่อมาครับ ผมจะคำนวณยาวนะครับ หลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่1หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1มันจะสุดขอบไหมเนี่ยไม่เป็นไรเอาต่อกันเลยเนาะง่ายๆหลักร้อยก็คือเลข2ครับ บวกหลักหน่วยล่างคือเลข0บวก9คงที่ นะครับเป็น11ครับทั้งหมดเอาเฉพาะเลข1บวก2ครับ1บวก2เป็น3ได้1 3งวดต่อมาไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆหลักร้อยหน้าครั้งที่1ก็คือเลข1บวกหน่วยล่างครับงวดนั้นหน่วยล่างคือเลข5ครับบวก9คงที่ครับเป็น10เป็น15เอาเฉพาะหลักหน่วยคือ5นะครับ5บวก2เป็น7ครับ 5 7 ครับ ไปต่อนะครับ งวดต่อมาครับ ร้อยหน้าครั้งที่1ครับ7ครับ บวกหน่วยล่างครับ0งวดนั้นออก70บวก9คงที่ครับ7บวก9เป็น16เอาเฉพาะเลข6ครับ6บวก2เป็น8ครับ68ครับ และงวดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ร้อยหน้าครั้งที่1ครับ7บวกครับ หลักหน่วยล่าง4ครับพอออก64น้องงวดก่อนนะครับบวก9คงที่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น11 1เป็น0นะครับ <coughs> บวก2ครับ0 2ทีนี้ นี่ เอาถึงงวดล่าสุด สูตรแรกเนี่ยผมก็จะยกมา3ตัว3 4 5ใช่ไหมครับ9 0 1 6 7และ8วันนี้ก็6 7และ8งวดล่าสุด9 0และ1เนี่ยทีนี้เรามาดูตัวชนกันวันนี้ชน3กับ5ครับ วันนี้ชน1วันนี้ชน5ไอชน7วันนี้ชน6กับ8และงวดล่าสุดชนตัวไหนครับชนเลข0นะครับแล้วก็มาดูผล เราจะมาทำวันนี้นะครับพิกัดก็คือหลัก10นะครับ0 8วงเลยครับ ชน3กับ5มาเลข5ชน1ตัวเดียวครับมา ชน7ตัวเดียวครับมา70ชน6กับ8ครับออก64นะครับและงวดล่าสุดชน0ตัวเดียวครับออก08เพื่อที่จะได้ดูชัดเจนขึ้น ผมจะวงกลมนะครับแล้วก็ ระบายสี ใส่เครื่องหมายถูกให้เขาครับนี่ ว่ากันไปในส่วนของ ว่าโดยเรื่องสถิติกันนะครับ และก็ สูตร ล้วนนะครับ ชอบไม่ชอบก็เป็น สิทธิส่วนบุคคลนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับชอบก็นำไป ปรับปรุงวิเคราะห์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปได้นะครับ ก่อนที่จะออกเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับพอออกแล้วเนี่ยถ้าผิดเราก็ไปแก้ไขใช่ไหมถ้ามันถูกเราก็มาทำต่อนะครับไม่มีใครรู้หรอกครับ เพราะเราอยู่กับปัจจุบันเหมือนกัน นะครับ วันที่จะออกคืออนาคตนู่นนะครับซึ่งเราไปทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่คนออกนะครับ <coughs> ผมไม่ได้ไปเลือกลูกเองนะครับบางทีคนที่เขาออกเขายังไม่รู้เลยว่าจะออกตัวไหนใช่ไหมนะครับมาดูของงวดที่จะถึงนะครับสูตรแรก ซึ่งเป็นสูตรใหม่สูตรนี้ซึ่งเป็นสูตรเก่านะ เนี่ย <coughs> ใช้นะครับหลักร้อยนะครับ ร้อยหน้าครั้งที่1ก็คือ1บวกหลักหน่วยก็08ก็คือเลข8บวก9คงที่ครับ9เป็น0เป็น8เท่ากับ8 8บวก2ครับเป็น1เอ้ยไม่ใช่8บวก2เป็น0เป็น1พะนะ วันนี้ได้8นะครับแล้วก็0มาดูสูตรนี้ครับสูตรเก่าทีนี้ จะได้ตัวไหนบ้าง นะครับสูตรเก่านี่นะครับ อันนี้สูตรที่2เนาะ ใส่ตรงนี้แล้วกัน หลัก หน่วยบนครับ <coughs> งวดที่แล้วอะไรอ่ะ ถูกต้องนะครับงวดที่แล้ว9ฟึบ งวดก่อนนู้น6งวดนู้น6นะครับแล้วก็5เอ้ยแล้วก็9แล้วก็3หลักหน่วยบนนะครับยกมาเลยนะครับผมยกมาเลยนะ หลักหน่วยบนนะครับบวกเลขคงที่บวก1ไปเอางวดเก่ามาหน่อยหลักหน่วยบนออก805ก็คือเลข5นะครับยกมา บวก1คงที่ครับ5บวก1ก็เป็น6นะครับ 6บวก1คงที่ครับเป็น7 5 6 7ไม่ชนฮะ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว ชัดเจนนะครับ5 6และ7งวดนี้ไม่ชนอีกแล้วครับเอาอีกแล้วผมก็ไม่รู้นะว่าจะไม่ชนนะครับ ฉะนั้นถ้าไม่ชนมันก็มีวิธีเดียวคือลองประกบกันดูประกบกันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ85ครับ86ครับ87ครับ05ครับ06ครับ และ07ครับได้แค่นี้ครับ นะครับ ลองประกบกันดูนะครับอะไรก็เป็นไปได้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ชนกันเนี่ย ถ้ามานะครับ ที่แน่ๆเลยเนี่ยคือแน่ๆเลยเนี่ยมันต้องมีสูตรไหนสูตรหนึ่งหลุด อาจจะไปใน ส่วนของหลักหน่วยฉะนั้นประกบกันให้แล้ว85 86 87 05 06 07นะครับแต่สรุปสาระสำคัญของคลิปนี้นะครับสูตรใหม่ ได้8กับ0นี่คือหลัก10ล่างสูตรเก่างวดที่แล้วเข้าเลข0นะครับงวดนี้สูตรเก่าได้5 6 7ชอบสูตรไหนพิจารณาสูตรนั้นนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังโชคดีทุกๆคนทุกๆท่านฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องตามหาเลขเด็ดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอให้เฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ